นี่เด้อครับพี่น้องเส้นอันนี้เส้นจับหรือว่าเส้นข้าวเปียกเฮานี่แหละครับมันนี่ก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงรสเฮานี่แหละครับพี่น้องก็คนๆไป เติมด้วยน้ำครับน้ำซุปน้ำเปล่าเฮานี่นะครับ อันนี้รวนหมูครับใส่กระเทียมนี่เราโขลกไว้นะครับพี่น้องให้มันหอมๆแล้วก็หมูมาลงเอาไว้โรยหน้าเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่เฮาก็เอาบักนาวใส่ หมูที่เฮารวนนี่นะครับใส่รส
หมูเราใส่
โอ้สีสันพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับนี่ซดน้ำซุปร้อนๆ 1 2 3
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วยายเตี้ยพาแซ่บยุดดีอร่อยนัวส่องอร่อยนัว มื้อนี้ยายสิมาเฮ็ดต้มข้าวเปียกหรือก๋วยจับยวนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวขั้นแรกยายสิตำเครื่องก่อนพริกไทยหัวผักชีแล้วก็กระเทียมยายตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับยุทธนะครับผมมื้อนี้แม่สิพายุทธมาเฮ็ดข้าวเปียกครับต้มข้าวเปียก นี่แม่เราสิตำมันตำเครื่องเอาไว้ผัดครับผัดใส่หมูก่อนนี่ครับนี่ หมูอันนี้เฮาก็ไปรวนไว้แล้วเทื่อนึง แล้วบัดนี้สิมาผัดใส่เครื่องที่เฮาตำเนาะครับพี่น้องอันนี้ก็แล้วแต่สูตรครับ ในพริกไทยก็จะตำพอหยาบๆนะครับ
ตำก่อนตำก่อน
โขลกพอหยาบๆนี่ครับ
พริกไทย
เฮาก็จะตำมันรากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปนำครับพี่น้อง
เอาใส่ลง
นี่
ตำเพื่อความหอมพี่น้อง
เอาไปผัดไปคั่วใส่หมูแล้วค่อยเติมน้ำลง
แม่น
ค่อยเฮ็ดซุป ผัดแล้วครับพี่น้องเอาเครื่องที่เฮาตำนี่ลงครับ สามเกลือบ่แต่ว่าอันนี้บ่แม่นพริกไทยขาวครับเป็นพริกไทยดำ
พริกไทยดำ
ครับคั่วหอมๆเลย
เจียวให้มันสุกๆซะก่อนมันได้กลิ่นขึ้นมาแล้วเราก็เอาหมูลง
คั่วไปเรื่อยๆเจียวไปหั่นแหล้วเนาะ อ่ะบัดนี้
เอาเทลง
เอาหมูลงครับ
มา เอาหมูลงเลยบัดนี้
คั่วใส่นำกันดับคาวอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง หลายคัก น้ำซุปเฮาอันนี้เป็นกระดูกอ่อนนะครับซุปกระดูกอ่อน ผู้ใดมีซี่โครงหรือว่าเป็นหยังก็แม่กระดูกนะก็ได้คือกัน
เป็นกระดูกซี่โครงก็ได้อันที่ว่านี่อันนี้เราใส่กระดูกอ่อนเพื่อจะได้กินง่ายไป
นี่ ใส่กระดูกอ่อนครับ ที่ตามเฮาความมักเฮาครับแต่ละสูตรบ่ตายตัวนะครับพี่น้องอันนี้ยึดก็เฮ็ดตามสไตล์ที่เคยพากันเฮ็ดกินกันมาจั่งซี้นะครับนี่เฮาก็ผัดไปเรื่อยๆเลย
น่านหอมแล้วเห็นบ่หอมแล้ว
ผัดจนหอมหมดแล้วมันครับ
โอ้
กะว่าหอมแล้วเราก็เติมน้ำลงให้เป็นน้ำซุปเลยครับ
แม่นกะว่าหอมสุกคักๆแล้วก็
หมูเฮาล้างให้สะอาดหมดเด้อครับพี่น้องจนบ่มีกลิ่นหมดแล้วเราค่อยเอามาต้มให้เป็นซุป
นะ
คันเฮาบ่ได้ล้างนี่อาจจะเป็นกลิ่นก็ได้ยุดก็บ่แน่ใจคือกันครับเตาถ่านคือเก่าครับพี่น้องอู้เสียงเขียดแอ๊ดๆๆๆอยู่ นี่ก็คนไปเรื่อยครับจนมันสุกพู้นล่ะ หอมแล้วบ่แม่
ให้หอมแล้ว
นี่เริ่มได้แล้วครับก็จะเอาน้ำมาเฮ็ดเป็นน้ำซุปบัดนี้ครับ บัดนี้ก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงรสเฮานี่แหละครับพี่น้องก็คนๆไป เติมด้วยน้ำครับน้ำซุปน้ำเปล่าเฮานี่นะครับ หอมแล้วบัดนี้
เอาเติมด้วยน้ำ
เติมน้ำซุปลงไปครับน้ำเปล่าเรานี่แหละบ่แต่น้ำซุปเอาน้ำเปล่าไปเฮ็ดเป็นน้ำซุปครับ
น้ำเปล่า แม่น
ครับเราก็ใส่ไปโลดใส่ไปน้ำก็ประมาณหลายๆจักหน่อยหนึ่งก็ได้อยู่ก็บอกบ่ถูกครับ <laughs> เราก็ใส่ตามที่เราสิไปเฮ็ดน้ำซุปกินนะครับเพราะสิลวกเส้นต้มเส้นบ่แล้วก็เฮ็ดเทื่อละถ้วยเทื่อละถ้วยนะครับ อันนี้ประมาณ 2ลิตรกว่านี่แหละครับ
ลวกเอาลวกเอา เรียบร้อย เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนบัดนี้
ถ้ามันเดือดครับแล้วก็จะเอาเห็ดหอมลงไปผู้ใดมีหัวไชเท้านี่ก็ได้คือกันนะครับเอาใส่ไปได้เลยฝนมาแล้วว่ะ
โอ้ยเห็นมาจากเรือแดเกินว่ามันแห้งหลาย
โอ้ลมมาแล้วแม่
ลมมาพัดวิววิวไปตีคิวใส่แต่ลม
เปลี่ยนหม้อแล้วครับย้านมันนานร้อน
<laughs>
เป็นหม้อแทนว่าหั้นกระทะครับ
ก็สิได้กินแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ ลมมาฝนมาพอดีละเย็นกินข้าวเปียกสมชื่อว่าสิกินข้าวเปียกละบัดนี้
กินข้าวเปียกคือคนเปียก
<laughs> บ่เปียกดอกมีเถียงนาอยู่
บัดนี้เอาหอมลงครับหอมแขกหรือว่าหอมแดงก็ได้เด้อพี่น้องต้มลงโลด
ต้มลงเลย
อันนั้นก็พริกไทยนั่นอันกลิ้งลงหนึ่งก็ได้ต้มเอาความหวานครับหัวไชเท้าก็ได้ก็หวานคือกัน <laughs> ลืมซื้อ
บักหลามากหวานบ่คือบ่น้ำตาลลงอีก <laughs> เดี๋ยวมันฮ้อนแล้วยายสิเอาเห็ดใส่บัดนี้พี่น้อง
บ่ บ่ เอาส่ำนี้ล่ะ เห็ดหอมอันนี้เป็นเห็ดหอมสดครับพี่น้อง
เห็ดหอมเนี่ย
นี่เห็ดหอมสด
เอาย
เริ่มร้อนแล้วครับก็เอาเห็ดหอมลงน้ำต้มเป็นซุปเลยครับ
ายสิเอาเห็ดหอมใส่ มันสิแซ่บนำกันเลยบัดนี้
มันค่อยกลิ่นหอมออกมา เห็ดหอมสุกหรือเห็ดอิหยังก็ได้เห็ดหอมแห้งก็ได้ครับ
เรียบร้อย แห้งก็ได้ดิบก็ได้บ่แม่นสูตรเด้อจ้าแต่ว่ายายเคยเฮ็ดกินจั่งซี้อยากให้พี่น้องได้กินซุมกันเนาะเคยเฮ็ดจั่งซี้ก็เลยเฮ็ดจั่งซี้บ่แม่นสูตรดอกค่ะ
กลิ่นหอมปานหยังครับพี่น้องพู้นน่ะ นี่เด้อครับพี่น้องเส้นอันนี้เส้นจับหรือว่าเส้นข้าวเปียกเรานี่ล่ะครับเดี๋ยวมาต้ม
นี่ อันนี้มันเป็นเส้นเปียกบ่แม่นเส้นแห้ง
เส้นเปียกครับแต่ว่าแช่เย็นไว้ยึดไปได้มาจาก <laughs> แมคโครคือเก่าล่ะครับ ไปแต่แมคโครช่วงนี้บ่ได้เพิ่นบ่ได้สปอนเซอร์เด้อพี่น้องแต่ว่ามันสะดวกสบายอีหลี อันนี้ผัดหมูครับพี่น้องคั่วหมูเอ้ยบ่แม่น อันนี้คั่วหมูครับเขาเอิ้นคั่วบ่แม่
เออเอิ้นรวนก็ได้คั่วก็ได้แต่ว่าให้มันสุก
อันนี้รวนหมูครับใส่กระเทียมนี้เราคั่วไว้นะครับพี่น้องให้มันหอมๆแล้วก็หมูมาลงเอาไว้โรยหน้าข้าวเปียกเราครับ จานข้าวเปียก ถ้วยข้าวเปียกเรา มันหอมๆวันนี้สิลวกเส้นแล้วครับพี่น้อง
ลวกเส้นก่อน โอ้หม้อคือโคตรกระดอกกระเดี่ยแท้
พอดีบ่เอาลงอีกจักหน่อยแหน่เอาเส้นลงอีกแหน่ บอกดีนะ หม้อก็ได้
โอ้หม้อกำลังฟด
มาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวแม่ปล่อยไว้ก่อนให้มันฟูก่อน
เด้อพี่น้องได้ เอ้า
เดี๋ยวปล่อยจักเบิดครับคันฟูขึ้นมาแปลว่าสุกแล้วครับเตรียมถ้วยไว้ครับอันนี้พี่น้องผู้ใดมักถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกก็ได้เด้อนี่ อันนี้นี่หมูที่เรารวนไว้บางหนึ่งนี่เรียบร้อยแล้วแล้วครับพี่น้องบัดนี้
แล้ว
เส้นสุกแล้วตักใส่บัดนี้
อื ม
นี่ครับเราก็ตักน้ำซุปใส่
ตักกระดูกที่เราเฮ็ดน้ำอันนี้ไว้นำมักผู้ใดมักจั่งใดก็ตักเอาแบบนี้
หอมดีเนาะ โอ้ควน
หอมหอมหอม
เสร็จแล้วครับพี่น้องนี่เราก็เอาบักนาวใส่ หมูที่เรารวนเนี่ยนะครับใส่รส
หมูเราใส่
แล้วก็ หอมเจียว พริกตามความมักครับ
อันนี้คือหมูยอ เพิ่มรสชาติ เอ้าพริก มักจั่งใดก็เอาจั่งซั้นล่ะพริกก็ได้โอ้โธ่
โรยด้วยหอมบัดนี้ครับ เรียบร้อยมาเด้อครับพี่น้องมากินซุ่มกันครับบัดนี้ต้มข้าวเปียกโอ้สีสันพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับนี่สดน้ำซุปร้อนๆ ไปอยู่จัดจานที่เหลือก่อนครับพี่น้องแล้วค่อยมากินซุ่มกันบัดนี้ นี่เส้นเหนียวๆนุ่มๆเลยครับแน่นๆเลย แล้วครับพี่น้องมาเด้อบัดนี้มาครับผม ซุ่มกัน
สวัสดีครับ
<laughs> เพราะว่าห้องก็แล้วเวียกมาพอดี
เอาปรุงตา
อากันหน้าอากันหน้าของก็แล้ว
ข้าวเปียก นี่บักพริก ปรุงนัวแล้วครับคันมักน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาตื้มก็ได้
มาเด้อพี่น้องคนละถ้วยละถ้วยเด้อ
นี่
ใส่หอมด้วย
เสียงเขียดต้นเน็ตต้นเน็ตเน็ต
โอ้เขียดก็ฮ้องบ่เขียดมักถั่วงอกก็ใส่ถั่วงอกบ่มักก็บ่ใส่
มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนี่แดงเลย มันค่อยแซ่บ
อันนี้คือหมูที่เราคั่วไว้รวนไว้นี่พี่น้องใส่ไปเลย ใส่หอมไปนำ โอ้อันนี้คือ
เทียมเจียว
กระเทียมเจียว
หอมเจียว
หอมเจียวตัวนี้บ่แม่นกระเทียมนี่ตา
<laughs>
กระเทียมเราเจียวใส่นั่นแล้วเด้
เจียวใส่หมูแล้ว
ก็ใส่หมูแล้วเด้ อะ
เส้นนุ่มดีนะคืออูด้งเลย นี่รู้จักอูด้งบ่ บ่แม่นกระด้งเด้
แม่รู้จักอยู่กระด้ง ใส่บักนาวนำ
ลงปัดเขา
อูด้ง
<laughs>
เส้น บ่แม่นกระด้ง
เออแม่เคยได้ยินอยู่แต่ว่าบ่เคยทันได้กินดอก
เอาก็เรามาตำบั่งหั้นเด้บางปีที่แล้ว
โอ้ตำเด้ตำกินเด้บ่ได้ลืม
เออจำบ่ได้ว่า
โอ้ลืมขอโทษเด้อพี่น้อง เห็นไหม
นัวบ่
นัว พอดีบ่ได้ปรุง
พอดี
ปรุงน้ำซุปมันพอดีแล้วเด้ โอ้คือสิร้อนแท้บัดนี้
หอมบ่
ฮ้อนจั่งใดเด้อ บ่ฮ้อนดอก ห้ามเป่า สดโลด
ปากโปติ มื้อหน้ามาเฮ้อ คือบ่มีรสชาติว่าติ
กินหยังคือบ่มีรสชาติแท้สิบ่ว่าบ่ ผู้ลางคนมาเอาแป้งหนักเพิ่นเอาแป้งนั่นผสมใส่น้ำแล้วเทลงเด้ลูก
เป็นหยัง
เฮ็ดคือราดหน้านี่
มันคนเหนียวบ่
เพิ่นหวานค่อยเหนียว แล้วแต่มักแล้วแต่มักพี่น้อง
สดน้ำฮ้อน ครับ
แต่กี้ไปในเมืองบ่กล้ากินก๋วยเตี๋ยวตาเอ้ย
เป็นหยัง
คีบไม้บ่เป็นอายเพิ่น
แม่นบ่ ใส่ส้อมแล้ว
<laughs>
ประเทศจีนไว้กินข้าวหรอกเจ้า
เพิ่นเอาไม้คีบบ่
ง่ายนี่เก็บ เก็บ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 เกียร์ใส่เกียร์ใส่รถ
ห่วย
บวงแม่นเพิ่นเอาไว้อั่นซดซุปบ่
เปิดน้ำซุป
เอาจั่งซี้ซะ <laughs> ย้านเพิ่นหนักมือซั้นดอกว่าเอาตั้งลงหั้น สวยนะ
นี่วะ
ตั้งไผตั้งมัน
เออคือเว้ย
คักบ่บัดนี้ เนาะ
ตูดอย่างเดียวอะ
คันอยากใส่อันนี้ก็ตักใส่อีก
ตูดส่งขาดเลย
ตูดกินจนสงกรานต์บ่เจ้า
ตูดบ่เป็นหยังดอกย้านแต่ก้มลงหัวต่ำกัน <laughs> ก้มพร้อมกัน ไก่น้อย
อืม
เผื่อเขาว่ามื้อหนึ่งว่าจักโลบ่นี่เออบ่แม่นนะอาทิตย์หนึ่งวันเทื่อละโล
อืม แม่นบ่ฟักแม่นฟักสองตัวเลยเอามาเลี้ยงไว้
นัวดีแล้วเนาะ เสียงเขียดเข้าบ่พี่น้องแอบๆๆๆอยู่
ฝนตกเลย
มืดมาว่าซั้นวานฝนสิตกก็บ่แม่นอีก
โอ้
สมัครซุปเบิ่งหนึ่งนี่สดหลายๆเป็นจั่งใด เติมน้ำมาแล้วต่อบัดนี้
มักแล้วปักพริกแดงเครื่องเนาะ
บ่ใส่บ่ทางนั้น
ไม่ไหว
โอ้แต่กี้ก็กินคักแท้
โอ้ตะกี้เดี๋ยวนี้ ห้องบ่ดี มันสูบ่ไหวมันเผ็ด
บ่จักว่าเจ้าของเฒ่าบ่ เฒ่าหลายก็เผ็ดหลาย <laughs>
เส้นนุ่มดีเนี่ยพี่น้อง มันเป็นนุ่มๆดีนะบ่รู้ว่ายี่ห้อหยังนะครับลืมเบิ่ง กรุบๆคืออุด้งอะนะแต่ว่าเป็นเส้นเวียดนาม จับยวนบ่เพิ่นเอิ้น
อืม
แต่ว่าทางนี้น่ะเอิ้นข้าวเปียก ทางบ้านอยู่น่ะเอิ้นข้าวเปียก ทางพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นเมนูหยังครับ จับยวนบ่หรือว่าข้าวเปียกหรือว่า
กับเอ็ดเปียกเส้น
ข้าวเปียกเส้นบ่
บ้านเจ้าออกพรรษาแล้วบ่
ออกทุกปี
เดี๋ยวนี้นะ
วันเจ้าวันเสาร์แล้วบ่เนี่ย
กินแล้วบ่ได้กินข้าวเด้อพี่น้องมันอิ่มคือข้าวนี่ล่ะ
กินแล้วก็คักคนหรอกเว้ย ถ้ากินข้าวอีกก็คักคนหรอก
มันได้แซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แม่พ่อซดเอาเลยนัวอะไร
ซดน้ำซุป
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บแซ่บ
นี่
แซ่บคือเก่าอยู่บ่ตา
แซ่บ แซ่บเบิดละ
เดี๋ยวบัดนี้ก็ขอตัวกินก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับมันสิค่ำแล้ว
ฝนห้ำ
เดี๋ยวฝนสิค่ำแล้วมันในกล่องเนี่ยส่งใสๆแต่ว่าที่จริงอันมันเริ่มครึ้มมาแล้วเด้อนะครับพี่น้อง ไปขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณที่มากินข้าวเปียกซุ่มกันเด้อพี่น้อง
ค่ะ
มื้อหน้ามีเมนูอิหยังมาซุ่มกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวจะแม่อวยพรให้เก่า
พี่น้องเอ้ยให้อยู่ดีกินดีมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสอยู่ไสก็สุขกายสบายใจ ผู้เพิ่นไปขายไปขายเพิ่นมีเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อยายสิว่าความเก่าน่ะนั่งอยู่บ้านก็มีเงินหมื่นเงินแสนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะที่มาเป็นครอบครัวอร่อยนัวขอบคุณจากใจจริงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
สวัสดีครับ
อย่าลืมข้าวเปียกเส้นมันเฮาเด้อ
ครับผมเดี๋ยวสิพากันกินต่อจากเบิดแล้วก็จะเมือบ้านแล้วครับ